ทฤษฎีสี การใช้พลังของสีเพื่อปรับปรุงการถ่ายภาพของคุณ ทุกคนรู้ดีว่าสีเป็นหัวใจสำคัญของศิลปะ รวมถึงการถ่ายภาพแต่สิ่งที่ช่างภาพมือใหม่ หลายคนไม่รู้ก็คือความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับทฤษฎีสีที่เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการถ่ายภาพ ความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีสีจะช่วยให้คุณสร้างองค์ประกอบที่น่าสนใจ และสะดุดตา ซึ่งโดดเด่น และดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ ในคลิปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องพื้นฐานของทฤษฎีสีในการถ่ายภาพ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้สีเพื่อปรับปรุงภาพถ่ายของคุณ ทฤษฎีสี คือการศึกษาว่าสีต่างๆ มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไร และสามารถนำมาใช้สร้างองค์ประกอบที่กลมกลืน และดึงดูดสายตาได้อย่างไร การใช้ทฤษฎีสีเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจสีต่างๆ บนวงล้อสี รวมถึงความสัมพันธ์ของสีเหล่านั้นต่อกันเพื่อให้ถ่ายภาพได้ดีขึ้น มีสีหลักสามสี แดงเขียว และน้ำเงิน สีรองสามสี สีขั้นที่สามหกสี การทำความเข้าใจวงล้อสี อาร์ จี บี และความสัมพันธ์ระหว่างสีต่างๆ จะช่วยให้คุณสร้างองค์ประกอบที่กลมกลืนและสมดุลได้ โมเดลสี อาร์ จี บี ก่อนที่จะดูวงล้อสีควรทำความรู้จักกับโมเดลสี อาร์ จี บี เสียก่อน แบบจำลองสี อาร์ จี บี เป็นแบบจำลองสีที่ใช้ในจอแสดงผลดิจิตอลและอุปกรณ์สร้างภาพโดยจะกำหนดสีด้วยการผสมผสานแสงสีแดงเขียวและน้ำเงินที่มีความเข้มแตกต่างกัน โดยช่องสีแต่ละช่องจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งแสดงถึงความเข้มของสีนั้นๆ การผสมสีหลักทั้งสามสีนี้ด้วยความเข้มที่แตกต่างกัน จะทำให้ได้สีที่หลากหลายแบบซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับการแสดงสีในภาพดิจิตอลหน้าจอคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ โทนสีและความกลมกลืน มีรูปแบบสีต่างๆ มากมาย โดยสีแบบ complementary คือสีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันโดยตรงบนวงล้อสี รูปแบบสีอื่นๆ ได้แก่สีเดียว สีแบบอนาล็อก สีแบบแยกส่วน สีแบบสามสี และสีแบบสี่สี รูปแบบสีแบบสีเดียวใช้ค่าสีเดียวกันด้วยโทนที่แตกต่างกันในขณะที่รูปแบบสีอนาล็อกใช้สีที่อยู่ติดกันสามสี สีแบบแยกส่วนใช้สีหนึ่งสี และสีทุติยภูมิสองสีที่อยู่ติดกันของสีเสริม รูปแบบสีแบบสามสีใช้สีสามสีที่เว้นระยะเท่ากันบนวงล้อสีในขณะที่รูปแบบสีแบบสี่สีใช้คู่สีเสริมสองคู่ เคล็ดลับในการใช้สีในการถ่ายภาพ หนึ่ง การใช้สีเสริมกันสามารถสร้างความรู้สึกตัดกันและความน่าสนใจให้กับภาพของคุณได้ สอง องค์ประกอบสีแบบเอกรงค์คือใช้สีเดียวที่หลากหลายเพื่อสร้างภาพที่กลมกลืนและเป็นหนึ่งเดียว สาม ความกลมกลืนของสีหมายถึงการใช้สีที่ดูสบายตาและสร้างความรู้สึกสมดุลและความสามัคคีในภาพ การใช้สีที่แตกต่างกันจะทำให้เกิดความกลมกลืนในรูปแบบที่แตกต่างกันทำให้คุณมีพื้นที่มากมายในการทดลองและสร้างสรรค์ผลงาน สี่ อุณหภูมิสี หมายถึงความอบอุ่นหรือความเย็นของสี สีโทนร้อนเช่นสีแดงและสีส้มสื่อถึงพลังและความตื่นเต้น ในขณะที่สีโทนเย็นเช่นสีน้ำเงินและสีเขียวสื่อถึงความสงบและผ่อนคลายและรู้สึกสบายใจ อุณหภูมิสีจะช่วยให้คุณสร้างอารมณ์และบรรยากาศที่คุณต้องการในภาพได้ สรุปได้ว่าทฤษฎีสีคือวิธีการที่สีต่างๆนั้นโต้ตอบกันและสื่ออารมณ์ของภาพ และการทำความเข้าใจความสัมพันธ์และความกลมกลืนของสีต่างๆ จะช่วยให้คุณสามารถจัดองค์ประกอบของสีและถ่ายภาพให้น่าสนใจน่ามองและน่าดึงดูดใจได้เป็นอย่างมาก เมื่อคุณเข้าใจทฤษฎีสีแล้ว คุณจะมองสีต่างๆในแบบเดิมๆไม่ได้อีกต่อไปและคุณจะเห็นการพัฒนาในการถ่ายภาพของคุณได้ทันที
ความหมายของสีและจิตวิทยาในการถ่ายภาพ ความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาของสีช่วยให้ผู้สร้างสรรค์ผลงานสามารถควบคุมอารมณ์ของภาพได้ โทนสีพาสเทลช่วยเน้นให้เห็นถึงความสว่างและความโรแมนติก หรืออาจใช้การผสมผสานสีที่ตัดกันเพื่อสร้างความตื่นเต้นหรือความตึงเครียดในภาพก็ได้ และสีช่วยให้ช่างภาพมองหาสีหรือจัดการสีในภาพเพื่อสื่อให้เห็นถึงอารมณ์ได้ คลิปในช่วงนี้จะเป็นคู่มืออธิบายเกี่ยวกับจิตวิทยาของสีในการถ่ายภาพและวิธีใช้สีเพื่อถ่ายภาพที่สวยงาม จิตวิทยาสีคืออะไร จิตวิทยาสีเป็นการศึกษาว่าสีส่งผลต่อจิตสำนึก อารมณ์ และพฤติกรรมของมนุษย์อย่างไร โดยจะพิจารณาถึงความรู้สึกที่เกิดจากเฉดสีต่างๆ และอาจส่งผลต่อการตัดสินใจของเราด้วย แนวคิดเรื่องอิทธิพลของสีต่อจิตวิทยามีรากฐานที่ลึกซึ้ง สีถูกนำมาใช้ในการบำบัดและพิธีกรรมตั้งแต่สมัยอียิปต์และจีนโบราณ เนื่องจากผู้คนเชื่อว่าแต่ละเฉดสีมีพลังพิเศษ เมื่อถึงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นักจิตวิทยาและนักวิจัยได้ศึกษาศาสตร์แห่งสีและความสัมพันธ์กับจิตใจของมนุษย์อย่างเป็นระบบ การรับรู้ของเราเกี่ยวกับภาพถ่ายนั้นมาจากการอ่านสีที่ใช้เน้นองค์ประกอบหลักของภาพสีที่เหมาะสมจะทำให้ภาพดูมีพลังและมีความเปรียบต่างมากขึ้นนอกจากนี้สียังช่วยกระตุ้นและสร้างความเชื่อมโยงในภาพถ่ายอีกด้วย สีส่งผลต่ออารมณ์ของภาพถ่ายอย่างไร สีมีบทบาทสำคัญต่ออารมณ์และโทนสีของภาพ โดยจะส่งผลต่อการรับรู้และความรู้สึกของผู้ชมที่มีต่อภาพ โทนสีร้อนเช่นสีแดงสีส้มและสีเหลืองก่อให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นหรือร้อน ความตื่นเต้น และพลังงาน ในทางตรงกันข้าม โทนสีเย็นเช่นสีน้ำเงินและสีเขียวจะสร้างความสงบความมั่นใจและความเงียบสงบที่น่ารื่นรมย์ สีโทนร้อน สีแดง เป็นสีแห่งความรัก ความพร้อม ความรวดเร็ว พลังในการเริ่มต้น และการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ในจีนสีแดงหมายถึงโชคและความเจริญรุ่งเรือง สีเหลือง เป็นสีที่ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวามากที่สุด เป็นตัวแทนของความสุขและแสงแดด สีส้ม เป็นสีสดใสที่เกี่ยวข้องกับฤดูใบไม้ร่วง สีส้มนั้นไม่ยั่วยวนและเป็นมิตรมากกว่าสีแดงแม้แต่นักจิตวิทยาก็ยังใช้สีนี้กับเสื้อผ้าเพื่อการบำบัดด้วยสีโดยช่วยต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าและอารมณ์หดหู่อีกด้วย สีโทนเย็น ในการถ่ายภาพที่เน้นสีโทนเย็นสามารถแสดงถึงความสงบ หรือเพิ่มมิติให้กับภาพได้ ในการถ่ายภาพสถาปัตยกรรม โทนสีโทนเย็นจะช่วยเน้นขนาด ทำให้องค์ประกอบชัดเจนขึ้น และยังช่วยเน้นความซับซ้อนของส่วนต่างๆได้อีกด้วย สีฟ้าเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับท้องฟ้าและน้ำ คุณสมบัติของสีฟ้าคือความสงบ ความรับผิดชอบ และความไว้วางใจ สีฟ้าสามารถทำให้จิตใจสงบ ผ่อนคลาย และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สีเขียว เป็นสีของธรรมชาติที่สัมพันธ์กับชีวิต การเจริญเติบโต และความสมดุล เนื่องจากมีคุณสมบัติที่พิสูจน์แล้วว่าทำให้สงบและผ่อนคลายได้ดีที่สุดสีเขียวจึงมักถูกใช้สร้างบรรยากาศในพื้นที่ที่ใช้เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ สีม่วง หมายถึงความมหัศจรรย์และความหรูหราสามารถทำให้ภาพดูลึกลับน่าพิศวง สีโทนกลาง คือโทนสีที่ไม่กระตุ้นอารมณ์ที่รุนแรงเช่นสีขาว สีเทา สีดำ และสีน้ำตาล มักใช้เพื่อสร้างความสมดุลหรือความกลมกลืนให้กับสีอื่นๆ หรือเน้นให้สีเหล่านั้นดูโดดเด่นยิ่งขึ้น สีเทาเป็นสีแห่งความเป็นกลาง ความสงบ และความสมดุล สีเทาเป็นสีที่เหมาะเป็นฉากหลังสำหรับภาพถ่ายที่ดูสวยงามและเรียบง่าย หรือใช้เป็น prop ที่ไม่ดึงดูดความสนใจจากองค์ประกอบหลักในเนื้อหาของภาพ สีขาว เป็นสีแห่งความบริสุทธิ์และความสงบ รูปลักษณ์ที่ดูสะอาด เรียบง่าย และสีขาวยังช่วยทำให้วัตถุดูสว่างขึ้น และปรับโทนสีโดยรวมให้เหมาะสมได้อีกด้วย สีดำ มักใช้เพื่อสร้างความแตกต่าง และเอฟเฟกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และช่วยเพิ่มความลึกและการแสดงออกทางอารมณ์ให้กับภาพ สีดำคือสีแห่งความสง่างาม เข้มแข็ง ความลึกลับ พลัง และความมีอำนาจ ความทุกข์ ความเศร้า ความเหงา สีน้ำตาล มักถูกเชื่อมโยงเข้ากับธรรมชาติ ความมั่นคง ความน่าเชื่อถือ และความสบาย สีน้ำตาลสามารถสร้างความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายได้ สีน้ำตาลช่วยเพิ่มมิติให้กับภาพถ่าย โดยปกติแล้วจะใช้สีน้ำตาลในการถ่ายภาพบุคคลหรือสร้างภาพที่ดูเป็นธรรมชาติหรือเน้นว่ามาจากธรรมชาติ เคล็ดลับการใช้สีในการถ่ายภาพ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ช่างภาพมืออาชีพจะมีทักษะในการใช้สีที่สูงมาก นอกจากจะสามารถจับภาพช่วงเวลาสำคัญสำคัญได้ ช่างภาพมืออาชีพยังใช้สีได้ดีมากอีกด้วย สามารถเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกจากภาพหนึ่งไปสู่อีกภาพหนึ่งด้วยสีที่แตกต่างกัน จนทำให้มุมภาพถ่ายธรรมดาธรรมดากลายเป็นงานศิลปะได้ ด้วยการใช้สีดังนี้ เล่นกับสีสดหรือเข้ม เพิ่มสีสันสดใสเช่นสีแดง สีส้ม หรือสีเหลืองสด สีสันเหล่านี้สามารถส่งผลทำให้ภาพดูสะดุดตาและดึงดูดความสนใจได้ทันทีและสามารถใช้สีเหล่านี้เป็นจุดเน้นหรือจุดสนใจในภาพได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราจำเป็นต้องปรับสีสันเหล่านี้ไม่ให้สดมากจนเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้ผู้ดูภาพตาพร่า เล่นกับสีพาสเทล โทนสีอ่อนๆนุ่มนวลนั้นเป็นสีที่เหมาะสำหรับการสร้างภาพที่ดูสงบและผ่อนคลาย มักใช้ในการถ่ายภาพบุคคลและถ่ายภาพกลางแจ้งเพื่อให้ดูนุ่มนวล โทนสีพาสเทลจะดูนุ่มนวลขึ้นเมื่ออยู่ในแสงที่กระจายตัว เงาที่เบาบางจะช่วยรักษาความสวยงามของสีที่นุ่มนวลไว้ได้ และสีเหล่านี้จะเกิดส่วนที่เข้มจัดและส่วนที่ซีดจางเมื่ออยู่ในแสงแข็งที่สว่างจ้ามาก เล่นกับโทนสีเดียว ช่างภาพมักจะสร้างภาพแบบโทนสีเดียวโดยใช้แสงเงาทำให้เกิดโทนที่ต่างกัน ทำให้ภาพดูมีมิติและเป็นหนึ่งเดียวกัน เล่นกับสีเด่น แนวทางนี้ใช้สีเด่นไปที่สีหลัก จะวางสีหลักไว้ตรงกลางหรือจุดใดก็ได้ สีทำให้วัตถุนั้นโดดเด่นขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นหลังที่เป็นกลางหรือดูเรียบง่ายกว่า ยิ่งใช้สีคู่ตรงข้ามจะยิ่งทำให้ภาพดูโดดเด่น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างความน่าสนใจทางสายตาและสร้างองค์ประกอบแบบไดนามิกขึ้นโดยอัตโนมัติ เล่นกับอุณหภูมิสี แหล่งกำเนิดแสงต่างๆ มีอุณหภูมิสีที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น แสงกลางวันจะมีโทนเย็นออกสีฟ้า ในขณะที่แสงทังสเตนจะมีโทนอุ่นออกสีส้ม หากต้องการควบคุมอารมณ์คุณสามารถปรับการตั้งค่าสมดุลแสงขาวบนกล้องหรือตกแต่งภาพได้หากคุณต้องการให้ภาพดูมีสไตล์ เลือกใช้สีเพื่อกระตุ้นอารมณ์ เพื่อเน้นสีที่ตรงกับอารมณ์ที่ต้องการสื่อ ตัวอย่างเช่น เน้นสีแดง กระตุ้นอารมณ์ความหลงไหล พลังงาน ความรัก หรือความอันตราย เน้นสีเหลือง กระตุ้นอารมณ์ความสุข การมองโลกในแง่ดี ความอบอุ่น เน้นสีเขียว กระตุ้นอารมณ์ความสงบ ความเป็นธรรมชาติ การเจริญเติบโต เน้นสีฟ้า กระตุ้นอารมณ์ความไว้วางใจ ความสุข ความสบายใจ เน้นสีม่วง กระตุ้นอารมณ์ความคิดสร้างสรรค์ ความหรูหรา และความลึกลับเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ข้อได้เปรียบที่สำคัญของการถ่ายภาพดิจิตอลคือสามารถปรับสีได้อย่างง่ายดายหลังจากถ่ายภาพ ช่างภาพสามารถเปลี่ยนแก้ไขสีในโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันการปรับแต่งภาพต่างๆที่มีให้เลือกใช้มากมายในปัจจุบัน เพื่อให้ภาพออกมามีลักษณะใกล้เคียงกับสีธรรมชาติมากขึ้นหรือน้อยลง เพื่อให้เข้ากับอารมณ์หรือสไตล์ที่ต้องการ และสุดท้ายนี้ ช่างภาพไม่สามารถกลายเป็นมืออาชีพได้ในวันเดียว วิธีการใช้สีสันที่มีพลังในการบอกเล่าเรื่องราว กระตุ้นอารมณ์ และให้ความลึกกับภาพ ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ช่างภาพที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่อุทิศเวลาหลายปีเพื่อพัฒนาทักษะของตนเอง เรียนรู้ว่าสีโต้ตอบกับแสงอย่างไร และเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบและอารมณ์เพื่อสร้างภาพถ่ายที่น่าทึ่ง ด้วยพื้นฐานและการฝึกฝน ไม่ต้องเร่งรีบ หมั่นทบทวนแนวทางเหล่านี้ และทดลองจนกว่าคุณจะสร้างรากฐานความเข้าใจที่แข็งแกร่ง ด้วยความภาคเพียรมากขึ้น คุณจะพัฒนาสไตล์ส่วนตัวของคุณเองได้ในไม่ช้า ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามคลิปต่อๆไป กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปและทุกความเคลื่อนไหวของเรา แล้วพบกันใหม่กับคลิปสอนศิลปะการถ่ายภาพของเราได้ในตอนต่อไป